เชิญพี่น้องเที่ยวงานบุญบั้งไฟบ้านหนองแสน ตำบลหนองแสน อำเภอว่าปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม พิเศษสุด พิเศษสุด ค่ำคืนของวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับเพชรเม็ดงามที่มาประดับวงการหมอลำ คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำ หมอลำผลงานเด็ด หมอลำเพชรลำเพลิน
ขอบคุณเหลือเกิน
หมอลำเพชรลำเพลิน นำทีมงานโดยผู้ใหญ่บ้านสายจวด และราชินีลำเพลิน สาวเสียงอ่อน พรพิรด
ไกี จากมาน้องยังจะมาบ่ลืม ยามฟ้าครึมหัวใจก็ยิ่งหาสารคามบ้านอายเคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตา
กับสุดยอดหมอลำผลงานเด็ด หมอลำเพชรลำเพลิน มาพร้อมอีกหนึ่งผู้นำทีมงานคุณภาพ ศิลปินสาวบ้านหน้า ดาหลาธัญญาพร
นิ้วบรรพาจากดาราธัญญาพรเอาเสียงลำเป็นกลอนมาอ้อนขอกำลังใจ จำได้บ่นอ้อผลงานเพลงทั้งยาวทั้งใหญ่เป็นแฟนคงพอจำได้เพลงถูกใจอย่าลืมคนลืมคอยการ
นำเสนอหนุ่มหล่อสาวสวย พระเอกนางเอกมากมาย สุดห้ากับทีมงานตลก แดนเซอร์น้องนางหางเครื่อง นักแสดงล้นเวทีมากกว่า สองร้อย ชีวิต หมอลำเพชรลำเพลิน หมอลำวงใหญ่ขวัญใจโซเชียลม่วนทุกวินาทีนำเสนอผลงานการแสดงเต็มวงเต็มโชว์พาพี่น้องชาวว่าปีเต้ยนาฮาน
ตรงนี้ไอ้ปวดตรงนี้ไอ้เจ็บตรงนี้ซอยหนวดให้เน่เจ็บตรงนี้ฮะเจ็บที่ใจอยากให้อายซอยก็ทีเน่เจ็บตรงนี้ไอ้เจ็บที่ลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ออกมาดูให้เน่ โอ้ย
ชมโชว์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม มวลซืนโฮแซวไปกับหมอลำเพชรลำเพลิน ในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอย้ำในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองแสน ตำบลหนองแสน อำเภอว่าปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มามวนน้ำกันเอาบุญบ้านเฮาดับพี่น้อง
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยก็เฮามาสวยมาด้านหันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีหมดเสือคือสันผู้ดี รักมันปีมองบนพ้นคม สมพงษ์ภาคเชื่อเข้าให้จอยหายใจแล้วสังคนตัวเก่งบ่พยานจริงใจบุญมุนนี้ เจอคนเด่นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย